สวัสดี TikTok ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำหนังน่าสะสม และเป็นภาพยนตร์ทางฝั่งฮ่องกง และเป็นภาพยนตร์ที่รวมดาราซูเปอร์สตาร์ทางฝั่งฮ่องกง ภาพยนตร์เรื่องนี้ยังเคยมีการรีเมคเป็นเวอร์ชันฮอลลีวูดออกมาให้ผู้ชมทั่วโลกได้ชม ภาพยนตร์เรื่องสองคนสองคม Infernal Affairs เป็นเรื่องราวอาชญากรรมของฝั่งฮ่องกงที่ตีแผ่วงการตำรวจฮ่องกงและวงการมาเฟียฮ่องกง ภาพยนตร์เรื่องนี้ยังได้รับรางวัลฮ่องกงฟิล์มอวอร์ดรางวัลในสาขาต่างๆเยอะแยะมากมายในปี 2002 เป็นภาพยนตร์ที่ชวนติดตามตลอดทั้งเรื่อง ส่วนเวอร์ชั่นที่ผมแนะนำมาให้ดูใน TikTok นี้ก็คือไตรภาค สองคนสองคม Infernal Affairs The Trilogy ภาพยนตร์เรื่องนี้นำแสดงโดยแอนดี้เหลาตักหว่าหรือหลิวเตอหัวร่วมด้วยโทนี่เหลียงเฉาเหวยหรือเหลียงเฉาเหวย เจินจือเว่ย แอนโทนีวอง เลออนไลน์และหลี่หมิงกำกับการแสดงโดยแอนดรูเหลา เป็นภาพยนตร์ที่น่าสะสมและน่าดูและนำกลับมาชมที่บ้านขอบคุณสำหรับทุกท่านที่กดเข้ามาชมรายการทาง TikTok สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
Talk About Movie by Samuel.